ทุกคนวันนี้กินทาโก้อีกแล้วค่ะทาโก้เมื่อวานก็กินทาโก้คือกันค่ะทุกคนมันเหลือเราก็เลยเอามาอุ่นโอเคสวัสดี FC สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC
มาด้วยค่ะ
Now is taco vecka.
ทาโก้แบก <laughs> โอเค
Hela veckan.
ไป กินยอบ เบ็ดออก
Ja, var det bra?
ย่อเหยียบตะกอด
Mm.
อันคอยห่อไปที่ทำงานน้ำขาเมื่อเนี่ย
Så de andra blev jealous? They wanna have. They don't see.
<laughs> นาย they have mod
Alla har mat med sig.
Alla har mat.
Förut hade ingen.
You they have every time.
Ja. Den stark.
Ja, inte så stark.
Eller starkare. Det eat. Stefan också eat. Ja, men some, where they from? Where are they from? In FC?
FC
Maybe they eat this.
around the world
Ja. Is nobody in Sweden they eat taco.
นี่ค่ะ ทุกคน นี่แหละ
I don't know Denmark.
Visa FC Visa how is feel อย่า เอากิน
Oh, maybe this is easy. Mm.
โอเค
Okay.
อันนี้
Hey.
มี ธาตุเหล็กหลาย
This is krus, persilja.
Ja, Sicilia.
Krus.
Cruise.
Ja, because it look like this.
แล้วค่ะ
Mm. You want take vatten?
เก็บไป
Har du gjort gymnastik nu? Va? Have you dancing ballet?
Inte dancing, bara exercise little bit. แค่นั้น ลูกค้าชอบ två stycken med.
Va?
Jag köper med två stycken.
Mm. You cannot show this is reklam.
อืมมันก็
Eller? Jag vet inte. Mm.
อืม
This is easy to eat.
อืม
Why they say tube? Ingen tub. Båt.
อืมอืม
Mm. Det var gott.
อืม
Ja. Eller hur?
อืมแซ่บเป็นไงบ้างสมัคร
Mm.
ดู take on this
Säpp, säpp.
อืมแซ่บแซ่บ
Mm. Ja, men det är gott.
อืม Maybe tomorrow also we have
Vad är mera?
cover. Come on. กลับมาจัง
Inte alla.
Nej, not alla.
Nej, okej,
Half bara.
vi måste äta. <laughs> Vi måste äta upp alla.
อืม
Eftersom köttfärs.
อืม
<clears throat> Nästa gång maybe vi delar
อืม
köttfärs.
Bara half.
Två paket en put.
อืม
Nej då, vi vet inte. If we don't want to eat every day, we can.
อืม อืม It's better, right?
Ah, dålig? Nej.
Inte dåligt.
Oj. I have taco week.
อืม
Must turn around.
อืม อืม
Yeah, it's good food. But it's not so cheap. Because this is expensive än alla grönsaker.
อืม
This was cheap. Fyra stycken. They don't call back.
Vem?
Va?
Vem?
Tanja Stefan.
Det är sleep.
It's very late. Är du hungrig nu?
Not so much.
Nej.
อืม
Because we take coffee. Mm.
ทุกคนเรียบร้อยแล้ว นี่แหละง่ายง่ายกินอันนี้ อันนี้เห็นง่ายที่สุดเลยทุกคนอันแหละได้กินเห็ดเมื่อวานได้กินฮอดมื้อนี้ยังเหลืออีกอาจสิให้ผู้ใหญ่กินมื้ออื่นอีกนะคะเอาอันนี้
Ah.
say hello FC and go vila
สวัสดีครับ FC. Mm.
อ่าโอเค You can go vila อืม
Vila. ขอบคุณครับ No.
เอาล่ะทุกคน
This is chili sauce. This is hot. This is medium. But we take hot.
โอเค
Mm-hmm.
ทุกคนดอกลิลลี่ ดอกแม่นบ่ น่าบานแล้วค่ะ เมื่อวานนี่บานดอกเดียว จักหน่อยดอกนี้ก็สิบาน ค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนนะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า ทุกคนข้อยสิให้เบิ่งนะคะ เมื่อวันเสาร์นะคะ ที่ข้อยกับพ่อใหญ่ไปซื้อ ประตูนะคะ แล้วก็ซื้อ แป้งนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ ยังบ่ทันได้ซ่อมดอกค่ะพ่อใหญ่แล้วลองเอามาติดซื่อๆนะคะ ทุกคนนั่นแหละเป็นยังไงคะ ตอนแรกหาสีเดียวกันกับสีนี้มันบ่มีนะคะเลยได้เอาสีออกขาวนวลนะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็จะดูมีระเบียบขึ้นแน่จักหน่อยนึงนะคะ แต่ก่อนก็จะ3 ปีเต็มๆนะคะที่บ่ใส่ที่ถอดออก นะคะ ทั้งที่ข้อยนะให้เงินเราไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเราเอาเงินไปใส่อย่างอื่นนั่นแหละค่ะ นี่แหละคือเหตุผลว่าเป็นหยังข้อยว่าจะบ่ออกซอยเลานะคะ แต่ว่าเลาน่ะก็ให้เขาข้อยได้ออกคือเก่านะคะ แต่ว่าก็สร้างเถาะทุกคน ซื้ออย่างอื่นก็แฮ่งเบิดหลายกว่านั้นดอกแม่นบ่ <laughs> นะคะค่ะมื้อนี้ข้อยว่าจะมาถามFC นะคะว่าท่านใดที่ยังสนใจที่จะ มาเก็บสตรอเบอรี่ อยู่ที่สวนของพ่อใหญ่บูอีกก่อนนะคะ ก็ทักมาทางข้อความในเพจ หรือใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ทุกคน มีสี่ท่านนะคะที่ทักมาแล้วข้อยก็เอา เบอร์โทรศัพท์ให้ไปคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นแหละแต่ว่า ก็ยังบ่รู้ว่า ทั้งสี่ท่านนะแต่ว่ารู้ว่าสองท่านนะได้คุยกันกับเฒ่าแก่แล้วนะคะ อีกสองท่าน เอาเบอร์โทรไปแล้ว แต่ว่าบ่รู้ทันได้อัปเดตนะคะ ว่าได้คุยกันไปนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่จะ มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ มาเสียหญ้าสวนสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มา อิหยังก็เอาเฟืองเอาอิหยังใส่สิล่ะคืองานเกษตรนั่นล่ะค่ะใครสนใจก็ทักมานะคะ เพราะว่า เพิ่นมา ร้านนะคะเพิ่นมาตั้งใจมาหาข่อยนั่นแหละ แล้วก็ถามว่ามีคนอีกบ่จั่งซี้นะคะนั่นแหละข่อยก็เลยบอกว่า มีคนโทรหาจักคนแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่ามีคนโทรหาสองคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งน่ะอยู่ไกล จะต้องคันมาจะต้องมาพักอยู่นี่เดี๋ยวจะเบิ่ง จำนวนคนก่อนว่าจะเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นล่ะค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะก็ทักมาเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรให้ไปคุยกันกับเฒ่าแก่นะคะ แต่ว่าข้อยได้ถามเพิ่นว่าอยู่ประเทศอื่นเอาบ่จั่งซี้นะหมายถึงประเทศเยมี FC จากเยอรมันมี FC จากฝรั่งเศสจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเอาอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าสิให้เพิ่นน่ะไปรับไปอิหยังซี้น่ะ แบบหมายถึงว่า เราต้องบริหารบริการตัวเองนะคะคันมาจั่งซี้คันถึงฮอดมื้อเพิ่นมา คันฮอดมื้อเพิ่นนัดให้มาทำงานแล้วก็ถ้ามาลง รถไฟหรือลงอิหยังอยู่หม้องใดจั่งซี้น่ะเพิ่นอาจจะไปรับได้จั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าข้อยยังบ่มั่นใจดอกค่ะว่าเพิ่นจะอันนี้ว่าจั่งใดแต่ข้อยก็ถามเพิ่นว่าคันอยู่ อิหยังก็เยอรมันอยู่ฝรั่งเศสจั่งซี้เพิ่นเขาสนใจเพิ่นอยากมาจะรับบ่เพิ่นบอกว่า เพิ่นรับอยู่เพียงแต่ว่ามันจะมีความยุ่งยากหรือเปล่าเพิ่นเลยถามจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะว่า วีซาน่ะจะต้องเป็นวีซา ถาวรอิหยังประมาณนี้ละมั้งค่ะทุกคนแต่ว่าข้อยก็เป็นคนบ่เก่งภาษาปานใดนะคะแต่ว่าข้อยก็ถามเพิ่นคร่าวๆแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าสนใจอีหลีก็เอาเบอร์โทรไปคุยกันนะคะนั่นแหละนะคะนี่แหละค่ะเพิ่นก็อยากที่จะได้คน อย่างน้อย15คนนะคะเพราะ15คนนี่ก็ถือว่าน้อยอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่นมีสวนหลายหม้องนะคะ ให้ว่า เก็บ ประมาณถึงเสียหญ้านำน่ะเริ่มจากเดือนพฤษภาเลยค่ะทุกคนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาถึงกลางเดือนสิงหาเลยก็3เดือนกว่านะคะก็จะได้เงินหลายเติบอยู่เด้อค่ะทุกคนบ่แม่นสิเกือบ 200,000 พุ่นติ <laughs> แม่นบ่เนาะทั้งเก็บสตรอเบอรี่ทั้งเสียหญ้าแล้วตอนกลางวันตอนกลางวันนี่คันบ่ได้เก็บสตรอเบอรี่ก็ไปเก็บหมากบลูเบอรี่ก็มาขายให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็จะเอาไปแจมกันขายแจมกันกับ สตรอเบอรี่เพิ่นนะคะหมากบลูเบอรี่นะคะนั่นแหละผู้ใดสนใจแล้วก็อยู่ประเทศสวีเดนนะคะแต่ว่าเรื่องอยู่ประเทศ เยอรมันกับฝรั่งเศสอันนี้นะข้อยก็ยังบ่ฟันธงดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่น อยากได้อยู่แต่ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าจั่งซี้เพิ่นก็เว้าไปทำนองนี้น่ะค่ะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็ มาอัปเดตมารายงานเรื่องการทำงาน เก็บสตรอเบอรี่นะคะถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะจะเอาเบอร์โทรเฒ่าแก่ให้นะคะนั่นแหละแล้วข้อยก็จะมาเก็บไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็มาเจอกับมาดามบ้านนอกนะคะจะได้ถ่ายคลิปนำกันนะคะทุกคน นั่นแหละนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย